เพื่อนในห้องรู้ไหมว่าเป็น cgm รู้ค่ะ เพื่อนรู้ตั้งแต่ยังไม่เปิดตัวเลย เหมือนด้วยความที่ช่วงนั้นอะ เอ่อ cgm เริ่มรับสมัคร แล้วก็เป็นระยะเวลาที่คิดว่าน่าจะ เด็กย้ายมาเยอะ เด็กย้ายมากลางเทอมเยอะ เขาก็เลยคิดว่าแบบ cgm จริงๆมันจะมีสี่คนใช่ไหมมีหนูปริมาแชมพูมิวย้ายมาสี่คน รวดเดียวแล้วอยู่ด้วยกันแล้วก็แบบอยู่แก๊งเดียวกันก็แบบเพื่อนก็แบบ เธอทำไมเพื่อนจะแบบชอบแบบว่าทำไมถึงย้ายมากลางคันอะไรเงี้ย กับมีเพื่อนคนหนึ่งที่ย้ายมาพร้อมกัน แต่ว่าไม่ได้เป็น cgm แต่ย้ายมาด้วย คนนั้นก็ถูกเหมารวมว่าเธอเป็น cgm หรือเปล่า <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ หนูก็ต้องแก้ตัวว่า อ๋อไม่ พอดีว่าเราเป็นญาติกัน แล้วพ่อแม่เรามาทำงานที่ต่างจังหวัด แล้วก็เลยย้ายมากลางคัน <laughs> ซึ่งไม่เนียนเลยค่ะทุกคน ซึ่งพอสุดท้าย คือเราอะแบ่งกันเป็นคู่ ก็คือหนูอยู่กับมิว แชมพูอยู่กับ ปริมา แล้วก็คือแบบ มันบัดได้ มันไม่เนียนเลย สุดท้ายแล้วก็ขึ้นรถตู้คนเดียวกันอะเพื่อนก็เลยแบบ เธอเป็น cgm ใช่ไหม